เมื่อหลายวันที่ผ่านมาเนี่ยเราเห็นการระบาดเป็นคลัสเตอร์ที่เราเรียกว่าคลัสเตอร์ฟันน้ำนมคือเกิดขึ้นในเด็กเล็กๆใช่ไหมครับล่าสุดก็ confirm นะว่าในขอนแก่นที่มีการระบาดนั้นเนี่ยเป็นเชื้อสายพันธุ์ของอังกฤษนะครับก็คือสายพันธุ์แอลฟาก็ทำให้เราสบายใจว่ามันไม่ได้มีการกลายพันธุ์ผมเล่าให้ฟังอย่างนี้ครับเวลาเชื้อมันกลายพันธุ์นะครับในสายโครงสร้างของไวรัสนะครับเวลามันกลายพันธุ์มันกลายพันธุ์ในตำแหน่งเล็กๆที่เกิดขึ้นเท่านั้นเองแต่โครงสร้างเดิมหรือแก่นเดิมของตัวไวรัสเนี่ยยังเป็นโครงสร้างแบบเดิมๆดังนั้นมันไม่ได้เหมือนกับการที่เราเปลี่ยนโฉมนะครับจาก Honda รุ่นนี้เป็นอีกรุ่นหนึ่งซึ่งดูไม่มีเค้าโครงความเป็น Honda เดิมเลยก็มีเหมือนกันนะครับในการทำ major change แต่ในส่วนของไวรัสนะครับมันไม่ได้มี major change ขนาดนั้นเพราะไวรัสเองก็ยังจะต้องพัฒนาเอาตัวรอดอยู่เพราะฉะนั้นเวลามันเปลี่ยนนะครับมันก็จะเปลี่ยนในจุดเล็กๆน้อยๆนะครับซึ่งในบางครั้งเนี่ยถ้าเรามองในสภาพก็คือว่ามันเป็นการเอาตัวรอดของตัวเชื้อไวรัสเท่านั้นเองนะครับแล้วเวลาที่มันกลายพันธุ์เนี่ยมันอาจจะกลายจากการที่ว่ามันมีการขยายตัวแบ่งตัวแล้วมันก็กลายโดยตามธรรมชาติของมันเนาะมันไม่ได้ตั้งใจจะกลายพันธุ์ดังนั้นวัคซีนดั้งเดิมเนี่ยก็ยังเป็นวัคซีนที่สามารถปกป้องได้ถึงแม้ว่าประสิทธิภาพจะมีประสิทธิภาพที่ลดลงดังนั้นในอนาคตเราก็จะต้องมีการผลิตตัววัคซีนที่ใส่เชื้อกลายพันธุ์เข้ามานะครับใครอย่ารีบฉีดวัคซีน เข็มที่3ที่4เร็วเกินไปหรือว่าอย่างน้อยขอให้รอข้อมูลก่อนว่าเรามีการใส่วัคซีนที่เป็นเชื้อกลายพันธุ์เข้าไปก็น่าจะได้ประโยชน์มากๆนะครับซีโนแวคนี้ลงตีพิมพ์ใน The Lancet ซึ่งเป็นวารสาร ชั้นนำของอเมริกานะครับก็เอาไปลองพิจารณานะครับ เขาได้ทำการศึกษาในเด็กเล็กซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยอยู่ในข้อมูล confidential ของเขาในการฉีดในเด็กตั้งแต่อายุ3ขวบจนถึง17ปีนะครับซึ่งเขาแบ่งออกมาเป็นเฟส1เฟส2เฟส1ก็เป็นกลุ่มคนที่แข็งแรงกลุ่มเล็กๆซึ่งในเฟส1เนี่ยเขาศึกษาตั้งแต่ตอนช่วงฉีดวัคซีนซีโนแวคแรกๆคือตุลาคมปีที่แล้วจนถึงธันวาคมที่2ของปีที่แล้วนะครับประมาณ72คนจากนั้นก็กระโดดไปในเฟสที่2คือใหญ่ขึ้นมากกว่าเดิมในกลุ่มประชากรเด็กประมาณสัก 400-500 คนนะครับ ฉะนั้นโดยรวมๆทั้งหมดก็เป็นกลุ่มประชากรประมาณ550คนที่เข้ามาศึกษาแบ่งเด็กตั้งแต่3ปีจนถึง17ปีนะครับเป็นการศึกษาในตารางนี้เปรียบเทียบระหว่างโดส 1.5 ไมโครกรัมกับ3ไมโครกรัมนะครับ3ไมโครกรัมเนี่ยเป็นโดสที่ฉีดในผู้ใหญ่การศึกษาโดยภาพรวมในเด็กครับก็พบว่าทั้งซีรีส์เฟส1เฟส2เนี่ย มีแนวโน้มเลยชัดเจนว่าเด็กจะใช้โดสเดียวกับในผู้ใหญ่แต่ภูมิต้านทานของเด็กเกิดขึ้นได้ดีกว่านะครับเรามาดูเฟส1เฟส2นะครับกันสิ่งที่เราสนใจคือผลข้างเคียงครับในตารางนี้แสดงให้เห็นว่าผลข้างเคียงในเด็กที่เกิดขึ้นเนี่ยจากการฉีดซีโนแวคอยู่ราวๆสักประมาณ20จนถึง 27% โดยที่การฉีด3ไมโครกรัมก็คือในโดสเดียวกับผู้ใหญ่เนี่ยเกิดขึ้นมากกว่าเล็กน้อยแต่ถ้าเราลงไปดูในเกรดนะฮะก็คืออาการเล็กน้อยเนี่ยส่วนใหญ่จะมีอาการเล็กน้อยทั้งหมด โดยเด็กเนี่ยจะมีลักษณะอาการเจ็บที่จุดฉีดวัคซีนนะครับส่วนปวดบวมคันเนี่ยเจอแค่ 3 คน 2 คนในกลุ่มเด็กประมาณ 500 คนนะครับเพราะฉะนั้นต้องบอกว่าเป็นผลข้างเคียงที่เกิดขึ้นน้อยจริงๆส่วนเด็กมีไข้ก็ประมาณสัก 4 หรือ 5% นะครับอาการไอเกิดขึ้นได้บ้างปวดหัวเกิดขึ้นได้ 4-5 คน 6 คนอย่างเงี้ยครับคลื่นไส้อาเจียนเกิดขึ้นบ้างท้องเสียเกิดขึ้น 2 คนมีการอ้วกเกิดขึ้น 3 คน 1 คนนะครับอาการอ่อนเพลียเกิดขึ้นคนเดียวนะครับน้อยมากนะครับงั้นโดยสรุปนะครับผลข้างเคียงที่เกิดขึ้นกับเด็กเวลาฉีดซีโนแวค2เข็มไม่ว่าจะเป็นโดสครึ่งเดียวของคนผู้ใหญ่นะครับหรือโดสเท่ากับผู้ใหญ่เนี่ยผลข้างเคียงที่เกิดขึ้นเป็นผลข้างเคียงที่เกิดขึ้นน้อย ย้ำสำคัญนะครับว่าวัคซีนที่จะใช้ในเด็กเนี่ยเราไม่ได้เน้นที่ประสิทธิภาพของวัคซีนที่สูงเป็นอันดับหนึ่งเนื่องจากว่าเด็กเนี่ยการศึกษา ลงในข้อมูลของ The Lancet เขาให้ความเห็นที่น่าสนใจนะครับเขาพบว่าในอเมริกาครับเด็กติดเชื้อโควิดเนี่ยประมาณสัก 14% หลายๆคนมีภูมิต้านทานโดยไม่มีอาการไปแล้วก็ได้นะครับอาการที่เกิดขึ้นจากการติดเชื้อโควิดในเด็กนะครับมีโอกาสในการเกิดขึ้นในโอกาสที่หายากนะคือเกิดขึ้นน้อยมากเวลาติดเชื้อไปแล้วจะเกิดภาวะที่เรียกว่า Multi System Inflammatory Syndrome หรือ MISC นะครับอาการของเด็กจะมีไข้หรือมีอาการอักเสบในอวัยวะจำนวนมากที่เราเรียกว่า Multi System หัวใจปอดไตสมองผิวหนังตาระบบทางเดินอาหารโอกาสในการเสียชีวิตหลังจากการติดโควิดและภาวะแบบนี้คือประมาณ 1-2% ซึ่งก็ถือว่าน้อยแต่ว่าถ้าเป็นลูกหลานเราก็คงจะต้องน่ากังวลใจนะครับดังนั้นการติดเชื้อโควิดมีโอกาสเสี่ยงในการเกิดอาการเจ็บป่วยได้เพียงแต่ว่าโอกาสที่เด็กจะมีอาการแบบนี้น้อยมากดังนั้นเราต้องมีการถกเถียงกันในเรื่องของความจำเป็นในการฉีดวัคซีนอย่าลืมนะครับว่า ในเด็กเนี่ยอาการน้อยดังนั้นประสิทธิภาพของตัววัคซีนเนี่ยเราเน้นหนักในเรื่องของความปลอดภัยใครจะยอมให้ลูกหลานของตัวเองไปฉีดวัคซีนถ้าหากว่าวัคซีนนั้นไม่ได้ปลอดภัยหรืออย่างน้อยต้องปลอดภัยในเลเวลที่เกิน 99% ไปแล้วนะครับอย่างวัคซีนที่เราใช้ในซีโนแวคกับซีโนฟาร์มเนี่ยอยู่ในหมวดเดียวกับวัคซีนไวรัสตับอักเสบ A นะครับไข้หวัดใหญ่โปลิโอที่เป็นแบบฉีดแล้วก็พิษสุนัขบ้านะครับดังนั้นวัคซีนนี้เคยได้รับการอนุมัติละปกติวัคซีนเหล่านี้จะใช้ระยะเวลาหลายๆปีในการที่จะอนุมัติให้สามารถจะฉีดในเด็กได้นะครับส่วนในเด็กครับ วัคซีนที่มีการฉีดอีกกลุ่มหนึ่งคือวัคซีนที่เรียกว่า Live Attenuated Vaccine ซึ่งไม่มีในโควิดนะครับวัคซีนเนี่ยเป็นเทคโนโลยีในการเลียนแบบการติดเชื้อโดยธรรมชาติโดยการทำให้เชื้อไวรัสหรือเชื้อโรคนั้นเนี่ยอ่อนเปลี้ยเพลียแรงแต่ยังมีแรงอยู่บ้างนะครับเพราะเขาพบว่าการที่ไวรัสยังมีหน้าที่การทำงานอะไรบางอย่างเนี่ยภูมิต้านทานหลังจากฉีดวัคซีนที่เกิดขึ้นแล้วเนี่ยจะเกิดขึ้นในระยะยาวอย่างเช่น measles mumps rubella ก็คือหัดเยอรมันพวกนี้ครับ เป็นวัคซีนที่เราฉีดในเด็กประมาณสัก 10 เดือน 12 เดือนคือเริ่มหัดเดิน จากนั้นเนี่ยจะฉีดกระตุ้นอีกครั้งหนึ่งก่อนเข้าป.1 นะครับซึ่งจะอาจจะมีการระบาดในปริมาณที่มาก แล้ววัคซีน 2 ตัวนี้ฉีดแค่นี้เองนะครับคือห่างกันประมาณ 4 ปีเลยนะในเข็ม 1 เข็ม 2อ่ะ พบว่าภูมิต้านทานจะเกิดขึ้นจนถึงเป็นวัยผู้ใหญ่ แล้วเราจะตรวจอีกทีในสตรีก่อนแต่งงานก่อนที่จะมีบุตร เพื่อดูว่าภูมิต้านทานเกิดขึ้นจริงหรือเปล่า เพราะว่าถ้าเกิดติดเชื้อในระหว่างตั้งครรภ์มีโอกาสที่จะเกิดความพิการในเด็กได้ ดังนั้นแสดงให้เห็นว่าวัคซีนเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องฉีดถี่มากขนาดนั้นนะฮะฉีดห่างก็ได้ แต่ต้องการรอข้อมูลการศึกษาครับการศึกษาแสดงให้เห็นว่าเนี่ยเปิดเปอร์เซ็นต์ seroconversion คือว่าสามารถจะฆ่าเชื้อตัวโควิดนะฮะก็พบว่าในกรณีของในเด็กเล็กเนี่ยนะครับได้ 100% ในโดสต่ำแต่พอในโดสที่อายุมากขึ้นเรื่อยๆนะครับเปอร์เซ็นต์ในการปกป้องก็ มีเรียกง่ายๆก็คือว่ามีแค่ 1-2 คนที่มันปกป้องไม่ค่อยได้ แต่ว่านักวิทยาศาสตร์ในงานวิจัยนี้พบว่าเนื่องจากผลข้างเคียงของโดสต่ำกับโดสสูงไม่ได้แตกต่างกัน ดังนั้นมีความเป็นไปได้ว่าเขาจะเลือกโดสสูงคือโดสแบบเดียวกับที่ฉีดในผู้ใหญ่มาฉีดในเด็กนะครับในกราฟนี้ก็ให้ข้อมูลเช่นเดียวกันนะครับว่าภูมิต้านทานที่เกิดขึ้นทั้งโดสต่ำโดสสูงไม่ต่างกันเลย เพียงแต่ว่าในพอเราโตมากขึ้นหน่อยอย่างเช่น 12-17 ปีเนี่ยด้วยความที่แพลตฟอร์มของตัว ซีโนแวคเนี่ยอาจจะไม่ได้ถูกดีไซน์มาสำหรับคนที่อายุมากขึ้น ปฏิกิริยาของตัว ซีโนแวคในการสร้างภูมิของคนที่อายุมากขึ้นตั้งแต่ 12 ปีเป็นต้นไปจนถึงพวกเราเองอาจจะประสิทธิภาพอาจจะไม่ได้ดีมากนักนะครับเพราะฉะนั้นในอนาคตนะครับมีความเป็นไปได้ว่าถ้าเป็นในเด็กเล็กเนี่ยวัคซีนตัวนี้ก็เป็นวัคซีนตัวที่น่าสนใจนะครับอย่างไรก็ตามอยากจะได้ยินความคิดเห็นของคุณพ่อคุณแม่นะครับว่าถ้าวัคซีนเหล่านี้เอาเข้ามาเนี่ยจากข้อมูลนี้มีความปลอดภัย แล้วก็บริษัทและก็นักวิจัยกำลังทำการศึกษาในวัคซีนในเฟสที่ 3 ในกลุ่มคนอีกหลายๆร้อยหลายๆพันคนนะครับก็คงจะได้ข้อมูลออกมาเชื่อว่าประมาณสักปลายปีหรือต้นปีเนี่ยน่าจะมีการอนุมัติในการฉีดวัคซีนในกลุ่มนี้เหมือนกันนะครับขอให้ทุกคนโชคดีนะครับราตรีสวัสดิ์ครับ